โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวกบเป็นช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม YSC นั่นเองสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือวิธีหากล่องสมบัตินะครับ ใน map ถ้ำ Limewater นั่นเอง ซึ่งเจ้า map นี้นะครับก็จะมีกล่องสมบัติเนี่ยถึง 12 กล่องด้วยกันนะครับ และที่สำคัญเลยคือมีจุดที่เป็นกล่องลับด้วยนะครับ คือถ้าเกิดใคร ไม่บังเอิญหรือฟลุกไปเดินเจอจริงๆเนี่ยก็ไม่สามารถเก็บได้ด้วยครับใน map นี้ฉันเนี่ยแนะนำว่าให้คุณผู้ชมดูให้จบนะสำหรับคนที่ยังเก็บไม่ครบนะครับ
สำหรับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่จุด
คนที่สนใจเติมเกม YS6 นะ ทางเรามีร้าน Over Top Up ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ นอกจากนี้ทางร้านได้จดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และมีบัญชีบริษัทรองรับในการโอน หากคุณผู้ชมสนใจเติมเกมแล้วก็สามารถแอดไลน์หรือติดต่อทางเพจได้ที่ลิงก์ใต้ไลน์หรือว่าใต้คลิปเลยนะครับ เอ้ยลืมบอกไป ทางร้านมีเติมเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเริ่มที่จุดแรกกันเลยนะในแบบนี้นะคุณผู้ชม กดดูที่แผนที่นะครับ นี่แบบถ้ำนี้นะครับ ในจุดแรกนะครับก็จะอยู่ในซอกหินนะครับ บริเวณนี่ด้านล่างของแผนที่นะด้านซ้าย ตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ 3 กล่องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บก่อนนะ กล่องแรกก็อยู่นี่ฮะ บริเวณที่ไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมนี้บังนะ เก็บมา ได้เห็ดเรนโบว์นะฮะ แล้วก็เดินเข้ามาอีกนะ นี่จะมีอยู่2กล่องนะครับ เป็น3กล่องกันนะ โอเค กล่องนี้ได้แคสตัสนะครับ กล่องนี้ได้หญ้าผีเสื้อ ตรงนี้ก็จะมีอยู่2กล่องนะครับ ก็คือขอบบนและขอบล่างเดี๋ยวเราไปเก็บตรงด้านซ้ายกันก่อนนะ โอเคครับสำหรับกล่องที่4ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ที่มีเจ้า สเกลตันอยู่นะ ได้ผลประสิทธิภาพนะครับ ส่วนของที่5ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ บริเวณด้านบน ก็เดินต่อมาเลยนะครับ นี่ใกล้ๆกับน้ำตกนี่นะ โอเค ได้ผลพิศวงอีกแล้วนะครับ ส่วนกล่องที่6นะครับ ก็จะเดินขึ้นมาด้านบนนะครับ อยู่ขอบซ้ายนี่นะ นี่ครับ จะซ่อนอยู่มุมด้านซ้าย อันนี้ก็หาง่ายอยู่นะ โอเค ได้ผลึกลาวานะครับ ต่อไป กล่องที่7นะครับ จะอยู่บริเวณตรงคำว่าถ้ำนี่นะ นี่อยู่บริเวณด้านซ้าย อยู่ด้านบนนะไม่ใช่ด้านล่างครับ อยู่นี่นะขอบซ้ายไป สำหรับกล่องที่7นะครับก็อยู่บริเวณนี้นะครับอยู่ด้านซ้ายคิดว่ากล่องนี้น่าจะเก็บกันได้ง่ายนะครับไม่น่ายากเท่าไหร่ ได้เป็นชิ้นส่วนหีบสมบัติทองนะครับ ต่อไปนะครับกล่องที่8นะครับซึ่งกล่องนี้จะเป็นกล่องที่หายากที่สุดแล้วนะพูดง่ายคือไม่มีทางจะเดินบังเอิญไปเจอได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่ดูข้อมูลมานะ ตำแหน่งของกล่องที่8นะครับจะอยู่ด้านซ้ายบนนี่นะ ซึ่งถ้าดูเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนจะเดินเข้าไปได้ครับ โดยการผ่านเจ้าวาร์ปนี้นี่ด้านบนเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเราผ่านวาร์ปนี้ไปเนี่ยแล้วเข้าไปด้านในครับเราจะไม่เห็นกล่องสมบัตินะ เดี๋ยวผมจะผ่านเข้ามาให้ดู นี่ครับมันจะอยู่บริเวณตามที่ผมบอกไว้นะอยู่ด้านใน กล่องสมบัติจริงๆอะครับมันจะอยู่ตรงด้านซ้ายตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าวาร์ปมาจะไม่มีทางเจอครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกมทำแบบนั้นเพื่ออะไรนะฮะ <laughs> อันนี้ออกมาครับ ทีนี้จุดลับที่ว่านี้นะครับเมื่อเราออกมาเนี่ยให้คุณผู้ชมครับเดินมาตรงร่องหินนี้ นี่เดินเข้าไปนะนี่ทะลุเข้าไป กดเดินตรงมาเลยครับนี่แล้วมันจะเข้าตามช่องมาจะเลี้ยวซ้ายมานะ เสร็จเนี่ยมันจะติดอะไรเงี้ยนิดนึงครับติดละไปไม่ได้ให้คุณผู้ชมกดกระโดดครับ นี่กดกระโดดขึ้นมานะ นี่ครับ มันก็คือแบบที่เดิมแหละแต่ว่ามันเป็น secret นะครับซ่อนเอาไว้ เนี่ยจุดเดิมเลยเนี่ยตำแหน่งเดิมเลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้เราเข้าวาร์ปใช่ไหมอันนี้เราไม่เข้าเดินมาด้านซ้ายครับ นี่เห็นไหมจะมีกล่องสมบัติซ่อนอยู่ครับ ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปก็คงจะผ่านวาร์ปมาหาไม่เจอสักทีนะครับ นี่ได้ผลของความฝันด้วย ก็จะมานี้ครับสำหรับกล่องที่8ส่วนการกลับมานะครับก็ต้องลงมาเหมือนเดิมนะกระโดดขึ้นมาครับ แล้วก็เดินตรงมา ออกขวานะครับออกขวา นี่ทะลุมานะครับไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่านะ <laughs> ต่อไปนะครับกล่องที่9นะครับกล่องที่9เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะมันจะเป็นแท่นนะครับอยู่ด้านขวาแต่ว่าเราจะไปทางนี้ไม่ได้ เราต้องมาตรงนี้ครับ นี่ตรงจุด warp gate นะที่เขียนว่า ถ้ำ Limewater นี่นะนี่จุดนี้เลยคลิกมา นี่ครับสำหรับกล่องที่9นะครับมันจะอยู่บริเวณช่วงนี้นะเราไม่สามารถ คลิกเข้าไปได้นะครับตรงนี้มันจะมีแท่นให้เรากระโดดนะครับคุณผู้ชมกระโดดขึ้นไป ปึ๊บ เสร็จแล้วออกขวามานะครับ นี่ก็จะมีแท่นวาร์ปไปเหยียบครับ มันก็จะวาร์ปมาบริเวณนี้เห็นไหมตรงแผนที่ นี่ด้านขวานะครับ เสร็จเนี่ยกดเก็บเลย อันนี้จะเป็นกล่องที่9นะครับ ส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะรู้นะกล่องที่9นะครับแต่กล่องที่8น่าจะไม่รู้เยอะ เสร็จแล้วก็โดดลงมาเลยนะครับแล้วก็จะมีกล่องหนึ่งตรงนี้ นี่กล่องที่10ครับเก็บไปเลย ได้ผลึกเป้นะครับแต่เนี่ยกล่องที่11 12ครับอยู่นี้11 12อยู่ด้านในนะครับขอบซ้ายกดเข้าไป อ่ะนี่ครับกล่องที่11ครับจะมีพุ่มไม้บังอยู่นิดนึงนะต้องสังเกตดีๆนะครับตรงนี้เห็นไหม บางคนอาจจะไม่เห็นนะครับ โอเคได้เป็นเหรียญเงินนะครับ เสร็จเนี่ยกล่องสุดท้ายก็เดินเข้ามาด้านในครับ นี่ก็จะอยู่สุดปลายทางเลย ได้เพชรล็อกนะครับทีนี้นะครับ กล่องสมบัติในแบบลาบอเตอร์นะก็ครบ12กล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์นะครับเก็บกล่องสมบัติทั้ง12กล่องนะครับใน map ถ้ำลาบอเตอร์นะก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคอนเทนต์นะครับอันต่อไปน่าจะเป็น map อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะเหลือประมาณ 2-3 map นะเดี๋ยวจะพยายามมาทยอยทำให้แล้วกันนะครับถ้าเกิดเวลาเหลือนะครับสำหรับวันนี้ครับใครชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับจุ๊บจ้า